สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนเด้อ มื้อนี้ KPP Channel พาพี่น้องมาหาหน่อไม้จ้ะ มาพร้อมเที่ยง จากมื้อบ่มื้อกี่หานอยู่เฮือน อยู่เฮือนก็ฮ้อน อยู่นี่ก็ฮ้อน ก็เลยมาย่างออกกำลังกายดีกว่า สมสมบุกสมบันดีมากค่ะ โอ้ เข้าว่ากอแรกกับพ่อหน่อไม้เลยมัน สองหน่องามๆพี่น้องเลย ดินแห้งขนาดเลยจ้ะเฮ็ดบ่ต้องว่าฮอดด้วยจ้ะ ว้าว เติมไปเลยเราจะได้ไม่ต้องถือหนัก ว้าว พอดีต้มเนาะ เห็น ความ ความหมิ่นนี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ สิตกหรือบ่ตกคิดเอา <laughs> ใหญ่แล้ว มักลื้อทรมานนี่เนาะ มีความสุขดีเวลาเหงื่อออก มันสะใจ มันสะใจ ทุกคนบอกว่าอายอารมณ์สุนทรีคือไผหูแล้วปะ เปิดตัวคุณพ่อ พ่ออายมักม่วนจ้ะคือกัน ตลกเฮฮา ใช่ค่ะ ถุงมือนี่ซื้อใหม่ตลอด โอ้หามาแท้มัน ต้องในหน่อไม้สิหลายเนี่ยเด้อจ้ะ คนเฮ็ดนาเนาะปุ๊เนาะ
แม่น นี่ในตัวใหม่
ไหน ไหน ก็ต้องตัดดอกเบี้ยให้ความสวยเพื่อลงตลาด นี่ค่ะ โอ้เขาบอกจักโก ได้เป็นสิบแล้ว เอายัง เอาแล้ว อันนี้แข็งเราก็ต้องเข็บขึ้นมานะคะ ดูสิทุกคน สวยงามมาก มีอีกไหม พี่น้อง ให้เบิ่งสั่งกล่อง ให้เบิ่งสั่งกล่องจากอีกจังไรก็คือลงไปเมฆพุ่นแหละ อยู่ในอ่างพุ่นแหละอยู่ในห้วยพุ่นแหละ ไปต่อไอเห็นว่านตัวนี้เนาะเห็นผ่านตาอยู่ในเน็ตจ้ะเดี๋ยวอาจจะขุดไปศึกษาเนาะถ้ายังไงมันดีเป็นสิริมงคลจากไหนเดี๋ยวอาจจะพาพี่น้องมาขุดอีกทีหนึ่งเนาะจ้ะเนาะอันนี้อาจจะขุดไปในกรณีศึกษานะคะ ตรงนี้อาจจะเป็นบ้าเรื่อง ไม้ป่าไม้มงคลนะคะ และคิดว่าอันนี้มันเป็นไผ่ดอกไม้ไผ่นะลักษณะคือบะปูแบบนี้เนาะ แต่ว่ายังบ่รู้เลยจ้ะเดี๋ยวสิไป ศึกษาเพิ่มเติมช่วงนี้ก็คือเคยบอกเลยจ้ะเป็นบ้าพวกไม้มงคลไม้ สมุนไพรป่าจะอยากศึกษาอยากรู้เนาะค่ะเนาะไอ้ก็เบิ่งช่องของไม้ออมสินแล้วก็ในเน็ตแล้วก็เข้าในเพจของสมุนไพรป่าช่วงนี้แบบว่าไปทางนี้หลายจ้ะรู้สึกว่าเจ้าของมากคือตอนที่ไออยู่ต่างประเทศเนาะไอฝึกจนไอก็รู้หลายๆพักเนาะจ้ะเนาะไอก็พอไปอยู่เมืองไทยคิดว่าสมุนไพรป่าใน สมุนไพรป่าในป่าในโคกของจังหวัดสกลนครนี่ก็หลายเติบไอก็เลยหันมาศึกษาจ้ะพี่น้องจ้ะ ไปค่ะนี่เนาะพี่เนาะ
แม่น
แดดเมื่อคืนฝนตกตอนตีหนึ่ง ฟ้าห้องบุมบัมบุมบัมอยู่ นอนเซ้ยคอย ไม่รู้เรื่องอยู่ในห้องเก็บเสียงล่ะ นี่ค่ะ หน่อไม้ จะไปดูตรงนี้ก่อนนะคะ ลงห้วยก่อนนะคะ ตามสบายค่ะ อยู่นั่นแหละเดี๋ยวเราจะสับให้ดู อันนี้เป็นเห็ดดินบะจ้ะหรือว่า เห็ดข้าวแป้งนะคะ กิ้งกือโอ้เหยียบเพิ่น แก่แล้ว โอ้หลายดอกอยู่ แต่ด้วยความที่เราไม่เห็นเนาะ อันนี้น่ะภาษาทออะไรลองไปกิ้งกล้วยเนาะกิ้งกือเป็นสัตว์ที่มันน่าเกลียดน่ากลัวนะคะกัดก็บางคนก็เป็นบ้าแต่ว่าโดยส่วนมากเพิ่นก็สิบ่กัดเฮาดอกจ้ะ เพิ่นสิมักกินพวกนี้ให้เพิ่น อาหารของเพิ่นเนาะไปค่ะ มาเห็นเห็ดข้าวแป้งนะคะ หรือว่าทางนี้เพิ่นสิเรียกว่าเห็ดขาวบะจะเห็ดดินนั่นแหละจ้ะนี่นะคะว่าจะไม่เอา เพิ่นก็เห็นให้ สะสมไปเนาะพวกเนาะ
แม่น
ไปได้หลาย มื้อนี้แม่น้องปูเขาเจ้าก็ไปหาเห็ดเด้จ้ะแต่ว่า
อืม
อายก็บ่ได้ไปเพราะว่า ตื่นบ่ทัน
หนึ่ง
วันนี้เต็มอยู่ปุ๊ วันนี้จะน้อยน้อยนะคะ อันนี้เราก็แบ่งคนมากินนะจ๊ะ สัตว์โลกเนาะเราเกิดมาเป็นคน เราก็ต้องมีความแบ่งปัน ให้สัตว์โลกเหมือนกัน
อยู่หลังอะไรอีกเลย
กินกล้วย อย่าให้เป็นกัดเลยค่ะเดี๋ยวจะกัดแล้วเป็นบ้านะคะกินกล้วยนี่
ขนาดยังไม่ถือกัด
ยังเป็นบ้านะ
เฮ้
โอ้ขึ้นกำลังขึ้นเต็มเลยเนาะ โอ้ยอย่าบอกนะว่าเราจะได้พอแกงอ่ะปู เกินกันไปแล้ว เห็ดดิน เห็ดแห้ง ไปค่ะ มันแห้งแต่เราก็ได้เนาะเราก็ต้องเอา เพื่อที่จะได้เจอเพื่อนฝูงของเขา หลายคนมักให้อายไปหาเห็ดเอ้ยหาหน่อไม้จ้ะ อายจัดให้จ้ะ บุมา ว้าว ว้าวความยาวนะคะ ตับเอาเลยจ้ะว้าว ลงมาอีก ยอด นะน้องนะ ไปค่ะ เราได้เห็นแหนงมันแล้วนะคะ ยังไงล่ะคะ มีคนบอกอายว่า ถ้าน้องอายอยู่กับสาวเฉิมนี่คงสิไปหมดมือหมดเบนเนาะกันคงสิไปคือกันไปค่ะอายก็ติดตามเพิ่นอยู่ด้วยจ้ะอายมากจ้ะชีวิต ลุยๆคือกัน อันนี้เราต้องซ่อมด้วยจ้ะซ่อมก็คือตัดแต่งนะคะ เพื่อที่จะไม่แบกหนัก เนาะประมาณนี้เอาตัวแกนทิ่มไป มีคนถามว่าน้องอายทำไมทำเป็นทุกอย่างเลยเหมือนคล่องทุกอย่างเลย คืออายบอกเลยจ้ะอายเกิดในยุคที่พ่อแม่ทกแหง หากินหาอยู่ในโคกในโดงแบบนี้แหละอายก็เลยมากจ้ะ เลยดูแบบว่าเฮาบ่ได้เฟกเฮาเฮ็ดอีหลีเฮ็ดจากใจเฮ็ดด้วยความรัก บ่อยากเว้าหลาย ไปเถอะ เป็นจังไดบัดนี้จ๊ะ นี่จ้ะสองหน่อ กับหนึ่ง บ่ได้จ้ะ โอ้บ่ได้ อุปกรณ์ของคุณพ่อนะจ๊ะเนี่ยทำให้ ลูกสาว ผู้ลูกสาวผู้เป็นพรานป่าค่ะ เหรอคะ ค่ะ
ก็แล้วแต่
ไปแล้ว ไป ตามมัน เดี๋ยวนี้นะ น้องใหม่มันสิ เป็นสีขาวๆเนี่ยมันให้ทำเป็นกระดานกระดานก็คือแข็งจ้ะ ไป ข้ามมาค่ะเบบี ข้ามสะพานรักสารสิน นี่แหละเขาเรียกว่า ไม่เกินความสามารถของคนจะเพิ่งตกได้อยากคุยไว้หลาย นี่ ใหญ่ไหมล่ะ ไปค่ะ นั่นแหละ เป็นคือเหี่ยวๆค่ะ หน่อไม้บ่ ถึกฝนบ่ ว่ามันหน่อไม้ถึกแมงไรเจาะอีดี นี่จ้ะหน่อไม้มันจะถึกไรเจาะช่วงนี้ โอ้ ขิม เป๊ะๆตอนนี้อีกปุ๊ แมงมาเลย แข็งเนาะปูเนาะ
แม่น
แข็งขนาดเลยอะ มันก็ยังโผล่ออกมาให้ เอาไว้ หนึ่งอันนี่จ้า ไม่ต้องเกือบตอนนี้เลยเด้อค่ะหน่อไม้ เห็นบ่เนี่ยมันสิมี เขาเอ่ยอย่างฮะ ขาวๆนี่นะมันเห็นให้หน่อไม้กระดัน นี่เห็นบอกมันสีเขียวไว้ไว้ แม่กินหน่อไม้นี่ไหม บ่เอาดอกกูหันเอาก็ได้จ้ะ กระดันขนาดเลยอ่ะ กระดันคือแข็งเลยจ้ะหน่อไม้ นี่เนาะรอบนี้แข็งแข็ง บ่ได้น้ำบ่ฮะน้ำปูเนาะ
แม่น
เบิ่งค่ะ โอ้ เห็นบอกมันเป็นกระดันเนาะ คือว่าจำเป็นต้องตัดเอาใต้ๆเลยแหละ มันแก่ๆว่ะมันบ่ได้น้ำแน่เลยเนาะ ว่าบ่ปู
แม่น
บอกอีกเนี่ย เพื่อกำลังใจเนี่ยมันทำไมมีแต่กระดันหมดเลยเนี่ยหน่อไม้แบบนี้ มีดตัวนี้เหมาะกับการหาหน่อไม้แห้งเพราะว่ามันมันเข่านะบุเนาะ
แม่น
เข่าแห้ง แล้วฝั่งนี้ถ่ายอยู่นี่แหละ แข็งบ่เนี่ยตัวนี้ได้อยู่ หมอนเด้หากินเนี่ย ไปค่ะ อันนี้ก็เป็นเกลือที่กิน กินยอดมันเนาะนี่หมากมัน เกลือนี่สีขมบอกว่าพิษสีมีขน รสชาติเปรี้ยว อร่อย เกลือเนาะพี่น้องจ๋า พาพี่น้อยมาเอาไม้ไผ่ ตายหัวเลย กินแซ่บแซ่บ คนที่ตกฟู ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันเกาะ ตัวนี้ด้วย ใส่ปู อันนี้ยิ่งปู
หึ อะไร เสือ
ขาดปะ
ฮะ
ขาดปะ
ขาดแน่นอนคันดึง
เกาะหัวสมองเกาะระปุ๊ โอ้ โอ้ ขาดเสือ เสือมาจากเกาหลีคนเลย ขอพี่ฝรั่งเศส ไปจ้ะพอแล้วหน่อไม้เนาะ จะใช้เบื้องตอน อยู่ในรถนะคะ
นี่
เวรกรรมพี่น้อง เวรกรรมอีหยังเห็นบ่ นักแหละบัดนี้ นี่ค่ะสำหรับคลิปหาหน่อไม้ไอ้ก็ขอลาก่อนเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวแชร์พี่น้องเบิ่งตอนอยู่ในรถนะจ๊ะนะฝนก็สิตกจ้ะสิพากันเมื่อเด้อเอ้ยเพิ่นก็สิเป็นห่วงพ่อแม่ก็สิเป็นห่วงเพิ่นสิโทรถามเนาะ เพราะว่า